I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ วีโร่เอาผนิตมาครับผม คือเขาไม่พอใจมั้งครับ ผมเดานะ ที่ผมหยิบลิเลียน่ามาป่า เขาก็เลยหยิบวีโร่มา เขาคงคิดว่าผมโยนมั้งครับ เขาก็เลยหยิบวีโร่มาป่า เพื่อจะมาแย่งผมฟาร์ม <laughs> มันตลกมากเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดคลิปเป็นทางการก่อนดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เนาะผมก็มาเล่นลิเลียน่าป่านะครับ จริงๆเนี่ยผมอ่ะ จะไม่ได้อยากเล่นลิเลียน่าป่าหรอกจริงๆอ่ะผมเลือกกลางนะครับ แล้วก็มีคนมาเล่นกลางเหมือนกัน ผมก็เลยโยกไปป่าให้นะครับ แล้วผมเนี่ยอยู่คนแรกนะครับผม ดูจากตำแหน่งได้เลยว่าผมอยู่คนแรกแล้วก็เราเรียกคนสองนะครับ ผม ต้องเปิดป่าก่อนเหรอผมก็เลยกดลิเลียน่ามาเผื่อจะมาเฟกเอาไปกลางนะครับ แต่ผมลืมดูว่าคนที่2เนี่ยเขาก็เลือก mage มาเหมือนกัน ผมก็เลยโยกลิเลียน่าไปป่านะครับผม แล้ววีโร่เนี่ยเขาก็เหมือนว่าเขาไม่พอใจนะครับ เขาก็เลยหยิบพันดิตมา เพื่อจะมาแย่งผมฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่โครงการป่าคนละครึ่งนะครับผม มันตีเลสผมแล้วนะครับ ก็ ทำใจนะครับผม เราก็ก้มหน้าก้มตาฟาร์มของเราไปครับ ผมจะฟาร์ม2กองนะครับ มันอาจจะฟาร์มแล้วเจ็บหน่อยนะครับ แต่ว่ามันฟาร์มเร็วเพราะว่า skill 1เราเนี่ยสามารถโดน2กองได้นะครับ ผมก็จะฟาร์มประมาณนี้นะครับผมแต่วีโร่เนี่ยคือมันไม่ได้ฟาร์มแค่เลสด้วยนะทุกคน มันฟาร์มตัวเล็กผมด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าทำทำไมนะทำแบบนั้นนะคือทำทำไม ไม่ให้ผมฟาร์มดีๆอ่ะ ผมขอถามหน่อย ทำไมถึงทำแบบนั้นนะ <laughs> โอ้ยเข้าใจนะครับผมทำไมไม่ก็เล่นก่อนดิแล้วถ้าผมโยนอ่ะก็ค่อยลุมด่าผมดิอันนี้ผมยังไม่ได้โยนเลยแค่เลือกตัวนะครับลิเลียน่าป่าโยนเหรอ หรือป่าอะไรวะ ผมขอถามหน่อยว่าและทำไมถึงไม่เลือกมานะครับผม ทำไมถึงไม่ขอมานะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยอยู่คนแรกจะให้ป่าเปิดเหรอ ไม่มีนะครับผมมาถึงจะให้ป่ามาเปิดนะครับป่าเปิดแบบคนแรก ก็โดนนะดิครับผม รอเลี้ยวไปกินนี้ก็พิมพ์มาประมาณว่า rank supreme กันแล้วนะ <laughs> ใช่ครับ rank supreme กันแล้วนะครับผม นายอะโยน อ่ะ ละไม่ขอมา นายโม มันพิมพ์อะไรวะทุกคนไม่เข้าใจเขาบอกว่าผมโยนเหรอ ไม่รู้นะ แต่เขาไม่ขอมานะ แล้วผมโยนยังไงผมถามก่อน น่าจะเล่นได้นะครับผมตรงนี้ stun เข้าไปเรียบร้อยได้ first blood กระโดดหลบอีกหนึ่งทีนะครับเข้าไปข่วนปับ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  โอเค ก็โอเคเรามาโฟกัสกับเกมดีกว่าครับผมจะพยายามไม่คุยแล้วเพราะว่า เขาคงคิดว่าผมไม่ตั้งใจเล่นนะครับผมจะตั้งใจเล่นนะครับผมจะตั้งใจเล่น โอเคมา ฟาร์มมันต่อนะครับผมจะพยายามฟาร์มแล้วผมก็จะ tag เลนบนกับเลนกลางนะครับผมจะไม่ค่อยเดินล่างผมจะไม่ค่อยเดินเยอะนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ฟาร์มป่าแบบเต็มอ่ะเพราะฉะนั้นผมเดินลงไปล่างเนี่ย มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเดินแต่บนกับกลางนะครับผมเพราะว่าเดินลงไปล่างเนี่ยเราไม่รู้จะเดินไปทำอะไรเดินไปก็ไม่มี creep ให้ฟาร์มนะครับผมโอเค เมื่อกี้นี้เหมือนว่าเขาบอกว่าผมจะแย่งป่าทำไมนะครับผมก็เลยบอกไว้ว่าผมจะเล่น mage นะครับผม จริงๆเนี่ยผมจะกดลิน่ามา flex หรือไม่ก็เอามา swap ก็ได้นะครับเอา mage มา swap แต่ว่าคน2เนี่ยผมไม่ได้ดูว่าเขาก็ mage เหมือนกันนะครับผมก็ มันก็เลยเป็นลิเลียน่านะครับแต่ไม่เป็นไร <laughs> ก็ฟาร์มนะครับผมจริงๆเนี่ยผมอยากจะมาเล่น skin ใหม่ด้วยนะครับที่ผมเพิ่งเปิดได้มานะครับผม เกมแรกผมก็โดนเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมกับ skin ใหม่นะ skin ที่ผมเพิ่งได้มานะครับผม skin ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แต่ว่าเกมไม่ค่อยสวยนะครับผม แล้วทำไมไม่ roam เองล่ะ คุณหนูอุ้ย มีปากมีเสียงว่ะไอวีโร่ตัวนี้ เอาแล้ว แล้วไม่พูดล่ะ เหมือนประมาณว่าเราเรียกว่าพิมพ์ไปว่า ไม่อยาก roam ก็บอกอะไรประมาณนั้นอะ บ้านมันเรียก roam เหรอ <laughs> ซูเปอร์แมนบอกนะของ roam ยังไม่ออกจริง คือผมอาจจะเลือกตัวมาแบบเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับผมเอ้าซูเปอร์แมนเดินมาแต่ไม่มานะ ยุ่งแล้วทุกคนผมน่าจะตายนะครับผมช็อตนี้ผมเห็นซูเปอร์แมนมาแต่เขาไม่ได้มาเด็ ผมก็เลยเล่นนะครับผม เองก็ออกไปดิ มันมีการเถียงนะครับผม คือการเลือกตัวผมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ป่าที่อยู่ใน meta นะครับแต่ว่าผมเล่นอ่ะผมไม่ได้เล่นโยนนะแต่วีโร่เนี่ยคือ โยน 100% นะครับเพราะว่าออกของป่า มาแย่งป่าผมฟาร์ม ของ roam ก็ไม่ออกเกมนี้ก็เลยไม่มีคน roam นะครับแต่มันเพิ่งซื้อแล้วมันเพิ่งซื้อของ roam แล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อทำไมทั้งของป่าของ roam รวยเหรอ <laughs> ไอวีโร่มันแพ้ทั้งคืนละ <laughs> ไปรู้ดีซะอีกโมเลน โอเค มันก็ฟาร์ม red นะครับผม ผมจะลองแย่งดูอะไม่รู้แย่งได้เปล่า มันมี punish นะครับผม โอเค ปล่อยมันไปนะครับ ฮึบอะไรอะด้วงทำอะไรทำอะไรอะด้วงทำอะไรทำอะไร ยากจะมากินผมมามันยากหน่อยนะด้วงนะโอเคฟาร์มไปก่อนนะครับผม เกมแบบนี้เราก็ต้องพยายามฟาร์มไปก่อนนะครับ พยายามอย่าตายนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยการเงินเราจะ drop level เราก็จะช้าลงนะครับผมเราพยายามฟาร์มหาเงินหาเลเวลไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมันอาจจะมีจังหวะได้เล่นเองนะครับผม แพ้เพราะมันเลือกตัวงี้ไงนะครับเราเรียกบอก <laughs> ผมว่ามันแพ้เพราะเล่นแบบนี้มากกว่านะครับผมไม่ได้คือเลือกตัวก็มีส่วนนะครับ แต่ว่า เล่นให้มันแพ้อะมันก็เป็นสิ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผม <laughs> พิมพ์บอกเขาหน่อยดีกว่า แพ้เพราะเล่นงี้มากกว่าครับ ไม่น่าแพ้เพราะว่าเลือกตัวหรอก เล่นแบบเนี้ยเล่นให้มันแพ้นะครับ แต่ไม่เป็นไร มาดิ ไม่ได้นะครับผม ปล่อยบอลไป ปล่อยบอลนี่ก็จะเปิด map ด้วยนะครับ เห็นป้าเราเห็นจาก minimap นะครับผม เคลียร์ creep ไปเลยนะครับผม พยายามหาตังค์อยู่ตลอดนะครับ เราจะได้รวยๆนะครับ พอเรารวยเนี่ยเดี๋ยว damage เราก็แรงนะครับ พอ damage เราแรงเนี่ยเราก็สามารถ solo queue คนได้แล้วนะครับผม อุ้ยเขาเดินโอเค เอ้าบูมหายไปแล้วว่ะทุกคน มันเอามังกรโดยที่แบบเราไม่เห็นใครเลยเหรอวะเนี่ยนั่นไงเขาอยู่จริงนะครับเฮ้ยแต่เหมือนลอเรียวจะเล่นสวยอยู่นะ เหมือนจะหลบ skill ได้ด้วยนะครับผม โอเคลอเรียวเราฆ่าคิกแนกมาได้นะครับผม ผมก็ตีนี่เลยแล้วกัน ตีมังกรช่วยมัน คือลอเรียวเมื่อกี้นี้เล่นสวยมากเลยนะ คิกแนกนี่น่าจะ skill ว่าวแบบทุก skill อะลอเรียวแบบดูเลยเลือดแบบไม่ลดเลยนะครับผม แล้วผมเนี่ยอุตส่าห์เสียเงินเพื่อจะไปเอา skin นี้มานะครับผม skin อันสุดสวยของผมเนี่ยจะต้องมาเจอเกมแบบนี้นะครับ เกมแบบยากลำบากสุดๆนะครับผมไม่เป็นไรเราก็ต้องสู้ชีวิตนะครับผมถึงชีวิตมันจะสู้เรากลับนะครับ ก็ไม่สนใจนะครับผมเราก็ ฟาร์มของเราไประวังระวังระวังอันแน่จะซูมผมก็ยากหน่อยนะเอลสู นายน่ะ วีโร่ตอนนี้กำลังดันขึ้นบนไปแล้วทุกคนแล้วฝั่งนู้นหายหมดวีโร่นี่ก็มีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะไม่รอดเรียบร้อย ผมว่าแล้ว คือแบบ ตามสภาพนะครับผมตามสภาพที่เรา เห็นนะครับ ไม่เป็นไรเขาโยนเราก็อย่าโยนนะครับ เราพยายามตั้งใจเล่นนะครับผมอะไรเนี่ยเองก็ซูมอะไรนักหนาฮะ อยากซูมแล้วใช่ไหมได้ เนี่ยมายิงโดนผมด้วยนะไม่เป็นไรผมก็พยายามเคลียร์ creep นะครับผม เอลสูเดินซ้ายนะ skill ปอก เอ้าอะไรอ่ะเอ้ยเอ็งโยนเหรอหรือเอ็งทำอะไรอ่ะทำไมทำงั้นน่ะ สวยเลยอยู่ๆก็มาโยนให้นะเอลสุขอบใจมาก ตรงกลางเราก็เหมือนว่าจะบวกดูดีด้วยหรือเปล่านะ โอเคผมไม่สนใจผมดันบนเดือ ผมน่าจะมีโอกาสได้ป้อมบนมากเลยนะครับเพราะว่าเอลสุไม่อยู่นะครับผม แต่ว่าล็อกซี่เดินขึ้นมาแล้วนะครับเราดูจาก minimap นะครับผม อาจจะตีได้ไม่สุดนะครับนั่นมันมาจริงนะครับขอควรทีนึงแล้วกัน กระโดดออก stun ไปหนึ่งทีเขาจะจับโยกไปหนึ่งทีนี่เป็นไง การอ่านเกมนะครับผมอันนี้ก็เป็นการอ่านเชิงฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าเขาเดินไล่เรานะครับผมเขาต้องการที่จะ ulti เราเราก็โยกหลบนะครับ ขายของลงครับพี่ให้ซุปออก มปลาอ๋อไม่เป็นไรนะครับผม นี่มีไม่เป็นไรซะด้วยเกรงใจซะด้วยออกลูกเกรงใจซะแล้ว <laughs> ยังไงซุปสวยผลักมาอย่างนี้ก็ แหลมมาดีซุปคนนี้เล่นดีอยู่นะเนี่ย โอเคเลยเรามีคนที่พึ่งพาได้แล้วทุกคน นั่นคือซูเปอร์แมนนะครับ เขาเห็นปะเขาเดิน roam เองเลยนะครับผมแล้วเขาเนี่ยก็ทิ้ง creep บนไว้ให้ผมนะ โคตรดีถ้าเกิดผม ไม่ได้ซุปแบบนี้นะคือ ผมจะเงินช้านะครับ ดีเลยอย่างนี้คือเงินผมก็จะได้เร็วเลยคือเพราะว่าคือผมเนี่ยก็จะได้ฟาร์มป่าด้วยแล้วก็ฟาร์มเลนด้วยนะครับเงินมันก็จะเร็วมากๆนะครับผม สังเกตตอนนี้คือเงินผมเยอะมากนะครับ ซุปเขาจะผลักนะครับผม แต่ว่าก็ต้องระวังจับนิดนึงนะครับโอเคสวยจ่าย skill ตอดไปนะครับผมเราเรียกกระโดดเข้าไปซื้อ skill เยอะแล้วนะครับตัวแข็งด้วยนะครับผม สวย โอ้ยผม skill 1ไม่โดน2ตัวแต่ไม่เป็นไรได้อยู่นะครับผม ค่อยๆเล่นนะครับด้วงจะเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เรารอสวน ไอ้เนี่ยสวนไปดิครับผม1 combo นะครับ แต่ว่าต้องสังเวยไปด้วยรอเลี้ยวนะครับผมแต่ไม่เป็นไร ผม skill มันกระโดดว่ะมันกระโดดว่ะ เอาดิ ซุปเล่นดีจัดเลยนะเข้าออกเข้าออกดีจังหวะดีเกินซุปก็ดี เอลสูนะน่าจะได้นะครับผมปับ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 อุ้ยขวนโคตรแรงขวนโคตรแรง ulti ออกนะครับผม สวย โอ้สบายนะครับผมช็อตนี้ก็น่าจะได้ป้อมบนกันไปนะครับ ตั้งใจเล่นนะเราเรียกบอก ตั้งใจอยู่แล้วไม่มีใครโยนนะ ผมเนี่ยไม่ได้โยนนะ ไอ้นู่นอ่ะไอ้วีโร่นู่นมันโยนอ่ะ ผมนี่เล่นปกติเลย โอเค เอา blue ก่อนนะครับผมฉันขอ buff ขอบคุณไม่ได้ดิเพื่อน buff เราจะหมดแล้วโทษที ถึงนายจะทำตัวมาเป็นตีซีกับเราตีสนิทกับเราเราก็ไม่ให้ blue นายหรอกนะรอเลี้ยวไม่ต้องมาทำเป็นชม โอเค ค่อยๆเล่นไปครับผมตอนนี้เกมเราเริ่มกลับมาแล้วนะสกอร์ตอนนี้ 12-12 นะครับผม ไอวิโร่มันก็ยังเป็นคนเดิมนะครับมันก็ยังไม่ปรับตัวนะครับผมบอกแล้ว คนแบบนี้นะต่อให้เราจะพูดจะบอกเขาไปอะไรยังไงอ่ะเขาก็เหมือนเดิมนะครับ คือคนแบบนี้คือคนที่ยังไงก็ไม่มีทางพัฒนานะครับยังไงก็ไม่มีทางเล่นเกมแล้วเก่งขึ้นไม่มีทางแน่นอนเพราะว่า เขาเป็นคนแบบเนี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา วิ่งไปรับ wave บนก่อนนะครับ ผมต้องการเงินนะครับผม ต้องการรวยนั่นเอง เพื่อจะเอาเงินมาแบกเกมนี้นะ โอเค แล้วค่อยกลับมาตีมังกรนะครับ การตี2 object เป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เพื่อเราตีก็ต้องช่วยเขาตีนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะตีอยู่อย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าเราติด curse นะ มันทำให้ตีเบาลงนะครับผม เราไล่ด้วงได้นะ ปับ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 โอ้โหโคตรแรง โอเค เขาถอยไปได้นะครับ เฮ้ย เราปิดไอรีนะ หนึ่งชุด กดตัวแข็ง กดกระโดด เอ้ย มัน stun ว่ะ ไม่เป็นไร ulti เราจะมา เฮ้ยจึ๊บพึบโป๊ะ เรียบร้อย ร่วง สวย ดันบนดีกว่านะครับผม จังหวะนี้คือพอ fight จบปุ๊บ เรารีบแยกเลย เฮ้ย ด้วงนะ มาดิด้วง เอาไปหนึ่ง combo เอาไปหนึ่ง combo เจ็บนะ เจ็บนะ ไม่ถึงตายก็เจ็บนะ เฮ้ย ได้นะ นี่แหละจังหวะเก็บตกนะครับผม จังหวะเก็บตกแล้วก็ทำได้นะครับ นี่แหละป่าตัวจริง เราก็ยังเป็นป่าได้นะเพื่อน ยังมองว่าเราโยนอยู่ไหม เราเล่นเต็มที่แล้วนะ โอเค คีบบนเข้านะครับ ตอนนี้ก็นวดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม อุ้ยข่วนโคตรแรงเลย ตวัดหางทีเดียวข่วนคลิปตายทั้งกองเลย หยอดหนึ่งที แล้วก็ combo หนึ่งเรียบร้อย ตุยนะครับ สังเกตป้าผมจะชอบเล่นร่างจิ้งจอกนะครับผม เพราะว่ามันเร็ว นี่นะเอาไปหนึ่งชุด ร่างจิ้งจอกเนี่ย มันเข้าเร็วแล้วมันก็ออกได้นะครับ ผมจะไม่ใช้ร่างคนนะครับ คนเดินไป stun อะไรเงี้ย มันไม่ค่อยทันใจ ผมตวัดหางแล้วผมก็โดดเข้าไปข่วน แล้วก็แปลงร่างกลับมาเป็นร่างคน แล้วก็ skill 2 skill 1นะครับ แต่เราต้องมั่นใจใน damage ด้วยนะครับ ผมว่าเราสามารถ burst เขาตายได้นะครับ เพราะว่า combo นี้ถ้าเกิดกลับมาเป็นร่างคนแล้ว damage หายเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill 1กับ skill 2ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผลักมาผมเกือบโดนจับแล้ว ซูมอ่ะ ซูมอ่ะ ซูมเหรอ ซูมเหรอ ถอยก่อนนะครับ เอ้า buff ฟ้าผมไปแล้ววะทุกคนใคร buff ฟ้าผมไปเนี่ย ไม่เป็นไร โอ้โห buff ฟ้าตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ช่างเหงาจริงๆ ไม่มีฟ้าใช้ เอ้ย พูดถึงฟ้า ฟ้าก็มา พูดถึงฟ้า ฟ้าก็มา คุ้มแหละ รอด้วยนะ คุ้มอยู่แล้วดิเพื่อน เราได้3ทางอ่ะ เฮ้ย เหมือนว่าเรากำลังจะชนะว่ะทุกคน คือฝั่งนู้นแม่งเอาป้อมมาได้แค่ป้อมเดียวอ่ะ เอ้ย เล่นอะไรกันอยู่วะเนี่ย ฝั่งกูวิโลโยนขนาดนี้ พวกเองยังไม่ไหวอีกเหรอ <laughs> รอนะครับผม skill 1ไปหนึ่งที ยังไง ยังไงซิโยกหลบไปอีกหนึ่งทีนะครับผม ยั่วยุกันแบบสุดๆ เก็บ skill 2ไว้โดดออกด้วยนะครับผม ฮันแน่ อะไรอะด้วง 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 ฮะ อะไร จะมาฆ่าผมเป็นวิโร่นี่มันไม่ใช่นะ ผมไม่ใช่วิโร่นะ จะมาฆ่าผมเนี่ย โมเลนบอกว่ามานะครับผมไม่รู้มาไหนเหมือนกันนะ <laughs> มาไหนวะ จะให้ผมไปไหนอุ้ยโดนจับยุ่งละ เฮ้ยอย่าดิเพื่อนอย่าดิขอร้องอ่ะ เอาไปหนึ่งบอลจึ๊บหลบไปหนึ่งที ไอ้ตัวนี้ไม่ได้กินผมไอ้ตัวนี้ตัวโมเลนฆ่าด้วยปะเนี่ย ตายนะครับผมดวงตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นมันเห็นเฮ้ยกระสุนโอเครอดผมกลับก่อนนะครับผม เลือดผมไม่ค่อยพร้อมนะผมไปตอนนี้ผมอาจจะโดนยิงทีเดียวตายอุ้ยไอโมเลนปิดสวยมาก นะครับ เราต้องรีบไปแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ได้ออกซีนว่ะ เราจะไม่ได้เข้ากล้องว่ะเพื่อนเรากำลังจะจบเกมแล้วว่ะทุกคน รีบวิ่งไปก่อน อุ้ย ระหว่างทางก็ขอฟ้าก่อนแล้วกัน ตึบ ตึบ ตึบบึ้มเรียบร้อย เรามาแล้วเพื่อนขอมีซีนหน่อย กำลังไป ล็อกซี่เกิดมาแล้วนะครับ กระโดดเข้าไป ข่วนหนึ่งทีออกมาอีกหนึ่ง combo ไม่เข้าเลยว่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ skill หนึ่งให้โดน2ตัวนะจะได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แบบนี้นะครับผมตุยไปเลยนะครับข่วนโคตรแรงครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วเพื่อนเราก็จบบ้าน นะครับผมเฮ้ย ผมไม่คิดว่าเกมแบบนี้มันจะชนะหมดทุกคนคือแบบป่าคนละครึ่งอ่ะ แล้วแย่งกันฟาร์มแล้วก็แบบทะเลาะกัน แต่ก็ชนะว่ะทุกคน <laughs> ผมได้เหรียญทองด้วยนะโอ้โหได้เหรียญทองแล้วก็ได้ MVP ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจ่าย damage ไปเท่าไหร่จ่าย damage ไป 29% นะครับผมรับ damage ไป 10% นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะนะ 29% นะครับผม <laughs> ผมละเหนื่อยใจจริงๆกับเกมแบบนี้นะครับผมวีโร่153นะครับมีส่วนร่วมกับเกมไป4ตัว <laughs> โคตรหนักเองหนักเกินวีโร่ <laughs> ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ